สบายดีเนาะซิม่าอ่านเพตุติดตั้งกระสังบกเนกะอ่าทีทีได้ขายอยู่ในห้านนะเนาะว่าซิมี่อ่านการติดตั้งยากง่ายสั่นใดลองมาเบ่งนำกันเนาะ มันกระซั่งที่เอาสีใส่เป็นกระซั่งเก่าเนาะที่เอาขึ้นมาจากน้องใส่งานมาแล้วอันกระดูก้านหนึ่งเลยใส่ตะปีกายคือผ่าคืออันนี้เนาะากู้ขึ้นมาอยระได้ทันได้อนาไมัยครับทนานผ่ายางมันบบดี้แมนใส่ได้เถื่อเดียวมันสมมติเอากู้แล้วมันก็นสีขาไปเลยเลย,เลยแต่ว่ารุ่นรุ่นนี้เนาะสังเกตเบิร์ว่า งยะยางตัวนี้มันเป็นสําหรับนัมันเหดบอ่บอบ่อแบบนี้ด้วยสะโพา้าจะสังเกตว่าทางในเป็นสีขาวเนาะแต่ก็ทางนองเป็นสีดำํำ แลนะ้วเนาะจะระเบงด่วนกระซังยังเปื้อนยังส่แสติ่่ไว้ก่อนเราจึงล่างออกแอล้วเนาะลากแล้วขั้นเท่ายากันแต่มันตึงกว่านี้เอาก็คือใส่ใส่้านหรอทั้งทั้งนี่มันจะตึงงามเลยเนาะแต่อันที่เทาต้องหามพลาดคือใส่ให้ไหม่บอลเกาะหรือหมัดอยู่นี่หมัดอีกอยู่นี่เนาะสองชุด ข้าาใส่ข้านทั้งนี้ข้าก็ใส่ลวดขอบขางมันนี่ก็ได้เทวดาแล้วใส่เวลาอยู่ประมาณ40นาทีสําหรับการขุดกันนะนต่างๆเนาะดีแทกให้มีแนวปูสามารถเลี้ยงได้เลยครับติตั้งง่ายแห้งคิดว่าอันชิดโคตรเามันกับ่มียียางลายเนาะคืออันนี้ก็เลิกก้านมากหลก็มาจอบส่วน พอมะเพ็ดกะปลูกไว้เลยมัหลองมกเล่นพักกับพ่อมีเลยรเนาะเริ่มสิพอได้กินแล้วจะมีแต่เรียงป้าหรือว่าเรียงงานหอยเติมฮั่นเนาะพ่อได้ลุดเงนค่า,าใช้จ่ายถือแบบถือถอไว้ดีเนาะในส่วนเศรษฐกิจแบบนี้คือว่าแต่และครอบครัวแต่บนเห็น